ดีครับ พบกับผมดรเบียร์ครับ วันนี้เราก็จะทำสเต็กสำหรับชาว cast gamer ครับ cast เกม เราก็จะบดบด นี่คือสอนทำสเต็กนะครับ แบบง่ายๆครับในการ อาหารว่างเวลา cast เกม ครัวผมอาจจะรกไปนิดหน่อยนะครับ รู้สึกว่าเกลือน่าจะ ครึ่งครึ่งช้อนชา ถ่ายคนเดียวไม่ลำบากที่ไหน ครัวเถื่อนผมก็ไม่อยากทำนะครับ เดี๋ยวไม่ด่า นะครับ ครึ่งช้อนชา เกลือครึ่งช้อนชา มองเห็นไหมครับผมโทษทีผมไม่รู้กล้องผมถ่ายประมาณไหน จากนั้นเราก็จะนะครับ ให้เห็นเห็นแค่นี้ เค็มแน่นอนเบย เออมือกูล้างแบบไม่พอเว้ย เราก็จะ อ่าหลังจากที่ โรยหรืออัดอัดเม็ดเนี่ย เม็ดผักชีเสร็จแล้วครับ เราก็จะนะครับ หมักเครื่องทุกอย่างครับ ซีอิ๊วขาว ใส่เข้าไปครับ แต่ผมก็กลัวเค็มเหมือนกัน เดี๋ยวอย่าใส่เยอะนะครับ แล้วก็ ฝาเขียว นะครับ จากนั้นก็ นี้นี้นี่หรือนี่นี่นี่ เอาซอสหอยครับ หอยนางรม โอ้ เฮือเฮือเหนียว หมักไปเลย นะครับ จากนั้นก็ พริกไทยนะครับเพื่อให้ความหอม ลำบากเลยครับไม่มีคนถ่ายให้ ทำครัวเถื่อนก็ไม่ได้ ดูพริกไทยสิครับ ดูพริกไทย พริกไทยนะครับ ดูครับเป็นก้อนเลย ถ้ากล้องไม่ชัดก็ขออภัยด้วย ลำบากในการตัก เยอะเยอะเยอะโรยพริกไทยเข้าไป พริกไทยกูเป็นก้อนเลยเนี่ยฮะ โอ้โห โอ้โห สภาพพริกไทย สุดยอด นอกจากนั้นเราก็พระเอกของเรานะครับ ครับ ทำไมครับนี่ก็คือหอยนางรมเกลือ ไอโอดีนซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่ง อะไรเอ้ยไม่ใช่ไอโอดีน เอซีอิ๊วซอสปรุงรสนั่นแหละฝาเขียวนี่ก็ พริกไทยนี่ก็น้ำมันครับ ถั่วเหลือง ส่วนในตู้นั้นก็ น่าจะเม็ดเออเม็ดผักชีแต่พระเอกของเราเราก็ ทำกันกันเนื้อมันไหม้ครับโอ้โหท่านเลย โชคดีเลย ดูดีๆครับ ดูน้ำมันครับ นะครับ จากนั้นเราก็จะ ก็จะข้ามเวลาโดยการเล่นเกม เอส ดี กันดั้ม เอกันดั้มนะครับครึ่งชั่วโมงครับหมักเนื้อนี้ ครับ ใส่เข้าไป
สวัสดีครับพบกับผมดรเบียร์ครับตอนนี้ผมกลัวว่ามันจะแหลกครับเมื่อกี้นี้มันแหลกไปแล้วหลังจากที่ทำอาหารเสร็จแล้วครับผมก็ไปเล่นนะปรากฏว่ามันแหลกครับผมเลยเลิกถ่ายครับตอนนี้หวังว่าคงจะไม่แหลกอีกนะครับ หวังว่างั้นนะ หลังจากทำสเต็กหมักเสร็จแล้วครับครึ่งชั่วโมงครับ
Catapult standby.
นะครับ ไปอีกแล้วครับแหลกเช่นเดิมครับ ยิงไม่ได้ด้วยครับ แต่เราคง ล็อกเป้าครับแล้วจากนั้นเราก็ เฮ้ยฮ่าฮ่าฮ่าล้มไปตัวหนึ่งครับ
ยิงศัตรูเลย กำลังเสริมถูกยิง
ชาร์จก่อนชาร์จจากนั้นเราก็ ไอ้เชี่ย
ยิงศัตรูเลย ยิงศัตรูเลย กำลังเสริมถูกยิง ยิงศัตรูเลย
แต่ว่าจะยิงให้มันล้มสักหน่อย ตาย ไอ้อ่ะ ก็แค่สนับสนุนก็สนับสนุนทำให้เขาล้มนะครับ ชาร์จก่อนชาร์จจากนั้นชาร์จเสร็จแล้วเราก็ เอ้ยไปอีกตัวหนึ่งแล้วครับ รอชาร์จชาร์จเสร็จแล้วแล้วก็ Satellite Cannon เป็นอาวุธหลักของเรานะครับ ไอ้เชี่ย ล็อกเป็นล็อกเป้าหมายไปไหนวะ เอสพีมาเลยครับ ไอ้นี่แม่งก็เสือก โอ้ขยันใส่ เอส พี จุงเบย
กำลังเสริมถูกยิง
ก็จะรอให้มันชาร์จ
ถูกยิง ศัตรูเลย
ตัวไหนอยู่ใกล้ๆตัวเราครับ แม่งแหลกชิบหายเลย
ยิงศัตรูเลย กำลังเสริมถูกยิง ยิงศัตรูเลย
เฮ้ยเชี่ยเชี่ยล็อกได้แล้ว เออ มึงอยู่ไม่ได้หรอก รู้สึกจะเป็น mobile armor นะครับ mobile armor เราต้อง เอ้ย ล้อมันชาร์จเสร็จครับชาร์จ Satellite Cannon ครับ
ยิงศัตรูเลย ยิงยิงศัตรูเลย
ใส่ผมก็ตาย เชี่ยมึงไม่ตายกูไหววะกูยิ่ง boost ไม่ไปอยู่ยิ่งแหลกอยู่เนี่ย
ยิงศัตรูเลย
สารมาคอมแหลกไม่ได้ครับ
กำลังเสริมถูกยิง ยิงศัตรูเลย
ผมแหลกเกินเพราะไม่ไปครับ บูทไม่ไปมันก็เป็นปัญหาใหญ่ครับ นึกว่าจะตายแต่แล้วปรากฏไม่ตาย เอ้ยได้ด้วยครับได้ด้วยยอดเลยอะ ยอดมันยอดจริงเบย เดี๋ยวผมก็จะ แหลกชิบหายเลย เดี๋ยวชาร์จ Satellite Cannon ชาร์จเสร็จแล้วแล้วก็ โอ้ ฮ่าฮ่าฮ่า เป็นไงครับถึงจะเป็นเชฟทำอาหารก็เก่งเรื่อง Satellite Cannon นะครับ เป็นแบบ จะรู้แล้ว Mobile Armor แม่งเก่ง เอ้ยโดนด้วยครับโดนด้วยครับ เจ๋งเหรอครับ ชาร์จเสร็จก่อน Satellite Cannon ของข้า Satellite Cannon จัดไป โอ้ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับพี่น้อง นะครับ เมื่อเราเล่นเสร็จแล้วเราจะกินสเต็กกันนะครับ
กำลังเสริมถูกยิงยิงศัตรูเลย
เราเราก็ทำหน้าที่สนับสนุนครับด้วยเซต
กำลังเสริมถูกยิง
เรา
กำลังเสริมถูกยิง
เย้เคสุดยอดอ่ะ เอ้สวัสดีครับไปกินสเต็กกันพี่น้อง
หลังจากที่เล่นเกมเสร็จแล้วครับ แค่เกมเสร็จแล้วเราก็จะมาข้ามครับ หลังจากที่ข้ามเวลาแล้วเราก็จะมา เอาเนื้อนี้ไปย่างหรือทอดกูไม่รู้ครับ ครับ เริ่มการ ตั้งไฟ ให้สุดครับ จะผมว่าตั้งเล็กๆดีกว่าครับเบาๆเดี๋ยว เออใช้ได้ใช้ได้ใช้ เออแล้วน้ำนี้เราก็จะรอให้มันแห้งครับ ครับ <laughs> กูไปกดปุ่มอะไรวะ เออเพิ่มลดเสียง เราก็จะเก็บเข้าที่เก่าครับ ฝุ่น ฝุ่นที่ว่า นะครับอ่าให้ดูสปอนเซอร์เอ้ยไม่ใช่สปอนเซอร์มันขวดน้ำนะ สำหรับหุ่นที่ผมเล่นนะครับมันคือกันดั้มเอกนั่นเอง มันอยู่ ตัวละครในเรื่อง กันดั้มภาคเอกนะครับ กันดั้มเอกกันแหละ นะครับ เป็นหุ่นที่สุดยอดอ่ะเป็น มีอาวุธ Satellite Cannon นะครับ เป็นสุดยอดอาวุธเลยครับ แบบผมโคตรอิจฉานางไอ้พระเอกอะแม่งเกียนเกียนไปเกียนมาได้หุ่นกันดั้มขับอะสุดยอดอะนะครับ ไม่รู้เรียกว่าอย่างถอนเนี่ย แบบความสามารถของมันนี่ก็คือเห็นแสงที่ส่องมาตอนใส่ เอส พี ป่ะครับ แสงเป็นเลเซอร์มา นั่นแหละครับ เลเซอร์จากดวงจันทร์ สุดยอด คือจะแปลงจากแสงเลเซอร์นั้นให้มันเป็นเอแสงอะไรวะ ให้เป็นพลัง beam นะครับ beam ขนาดสูง ยิงทีนี่มึงเจ๊งกันทั้งทั้งปัตตภีอ่ะ หุ่นตัวไหนมาเจ๊งอ่ะ ต่อให้สหพันธ์มาเป็นกองทัพอ่ะ แล้วรุนริวซ่านั้นก็ชอบนางเอกในเรื่องนี้มาก เป็นผู้หญิงครับ มีพลังจิต ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าการ์ตูนเรื่องนี้มันคือการ์ตูนกันดั้มหรือการ์ตูนพลังจิตนะครับ แม่งพริกไทยเป็นก้อนเลย ครับ แต่มีอย่างหนึ่งผมเตือนนะคือภาพเรื่องนี้มันเก่าครับ ผลิตมาตั้งนานตั้งแต่ผมยังไม่เกิดครับ ซึ่งผมเป็นสิ่งที่ดีมากครับ หุ่นกันดั้มเอกนี้ น่าจะมีไว้ระดับในครั้ง ที่ผมเล่นมันแรงเอครับแรงเอสนี่จะดีกว่านี้ครับ เป็นปืนคู่ครับนะครับการ์ตูนเรื่องนี้แบบสุดยอดอะขนาดพลังนิวไทยยังส่งถึงกันให้ได้ สุดยอดปะล่ะผมไม่ทราบเหมือนนะใครเป็นคนสร้างไอ้ดวงไอ้เครื่องยิงเลเซอร์ดวงจันทร์นะครับ ดวงจันทร์นะครับดวงจันทร์นะครับหุ่นเดทินี่ก็ชอบใช้มันนะครับ พอดีอ่านโดจินมาจำเอ้ยเราเลยไม่อ่านหรอเดทินี่ก็อยู่ในภาคซีดนะครับ กันดั้มซีดเดทินี่ครับมีความสามารถหลอกลวงตาครับตอนอยู่ในร่างสองผมผมไม่ผมก็เกลียดร่างสองอยากย้ายอาวุธเหมือนกันครับเอาพูดไปไร้สาระแล้วกวางหนึ่งคือเอสตอนย่างเนื้อเนี่ย มันจะไม่สุกทั่วถึงครับ ต้องย่างนานๆถ้าย่างนานมันก็ไหม้ครับ เดี๋ยวตัดเลยครับนะครับ เป็นสำหรับการกินว่างๆหรือกินเวลาหิวครับเวลาแคสเกมนะครับหรือก็เวลาปั่นไปเกียร์แล้วมันเหนื่อยนะครับเราก็กลับมาทำปั่นบีเอ็มเอ็กครับขี่บีเอ็มเอ็กกระโดดข้ามรั้วไอ้โน่นนี่ครับแล้วมากินนี้หรือว่าให้แฟนทำก็ได้นะครับ จบแล้วครับสต็อป